นิทานชาดกเรื่อง พราหมณ์ผู้หยิ่งในศักดิ์ศรี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพราหมณ์แก่ผู้หนึ่ง มีชาติตระกูลอันสูงส่ง หยิ่งในศักดิ์ศรีของตนเอง เขาบอกกับลูกชายเสมอๆว่า เมื่อเขาตายไป ต้องเอาศพเขาไปเผาในที่ที่ดีที่สุด ที่ที่ไม่มีใครเคยมาเผามาก่อน เช้าวันหนึ่ง เขาพาลูกชายขึ้นไปบนเขาคิชกูฏ พอเกือบถึงยอดเขา เขาก็หยุดชะงักทันที และพูดขึ้นว่า ลูกพ่อ ที่ตรงนี้แหละ เป็นที่ที่เหมาะสมที่สุดในการเผาศพพ่อ แล้วบอกให้ลูกจดจำสถานที่ให้ดีๆ เสร็จธุระแล้ว ทั้งสองก็ลงมาจากเขามาหาพระฤาษีที่อาสม พระฤาษีถามว่า เจ้าสองพ่อลูกไปไหนกันมาล่ะ ลูกชายตอบว่า ไปดูที่ที่จะเผาศพพ่อมาครับ อยู่บนเขานะครับ พระฤาษีได้ฟังแล้ว ก็ชวนสองพ่อลูกขึ้นไปบนยอดเขาคิชกูฏอีกครั้งหนึ่ง พอถึงยอดเขาลูกชายก็พูดขึ้นว่า ภูเขาสามลูกนี้ ระหว่างลูกที่สองกับลูกที่สามเป็นที่ที่ไม่เคยมีการเผาศพมาก่อน พระฤาษีตอบกลับว่า ในโลกนี้ไม่มีที่ใดที่ไม่เป็นป่าช้า ยิ่งที่ตรงนี้ยิ่งมีการเผาศพมากมาย พ่อเจ้าอยู่ในตระกูลพราหมณ์ ชื่ออุปสาลหกะ อาศัยในเมืองราชคฤห์ ถูกเผาณที่นี้ถึง 14,000 ชาติ ฉะนั้นจะเผาที่ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ อย่าไปหาให้เสียเวลาเปล่าเลย ทุกที่ล้วนแล้วแต่เคยเผาศพมาแล้วทั้งสิ้น นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกที่ล้วนมีแต่คนตายทั้งสิ้น พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สถานที่ที่ได้ชื่อว่าไม่มีคนตาย ไม่มีในโลก